ตอนนี้จับตามองกันให้ดีเลยนะครับสำหรับการแข่งขันตอนนี้ถือว่าดุเดือดเพิ่มมากขึ้น โดย Google ธุรกิจในเครือของ Alphabet เปิดตัวปัญญาประดิษฐ์แบบรู้สร้างนะครับที่เรียกว่า Generative เอ ไอ สำหรับเครื่องมือในการ search หาข้อมูลที่ใช้ทั้งอินเดียและญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งก็จะแสดงผลเป็นข้อความหรือภาพ รวมถึงการสรุปผลก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่นะครับนอกประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ โดยผู้ใช้งานก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้งานหรือไม่ก็ได้นะครับ โดยผู้ใช้ในญี่ปุ่นนั้นก็จะสามารถใช้งานฟีเจอร์ดังกล่าวเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ ส่วนในอินเดียก็จะสามารถใช้ได้ทั้งสองภาษา คือภาษาอังกฤษและฮินดีครับ ฟีเจอร์ในการสืบค้นหาข้อมูลของ Google ก็มีไว้ในการหาข้อมูลนะครับ เช่นทำเลในการซื้อสินค้า ซึ่งจะแตกต่างจากแชทบอทตัวอัจฉริยะนะครับที่เรียกว่า Bard ที่สามารถสร้างบทสนทนาได้คล้ายกับมนุษย์นะครับ เช่นการเขียนโค้ดซอฟต์แวร์เป็นต้น โดยฟีเจอร์ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สำหรับการค้นหาข้อมูลของ Google ก็มีเป้าหมายครับ เพื่อเป็นการแข่งขันกับ Search Engine Bing ของค่าย Microsoft นั่นเอง ไม่ใช่แค่นี้ครับ ทางฝั่งของไป่ตู้ก็เป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนก็ออกมาระบุนะครับว่า Ernie Bot แชทบอทอัจฉริยะของบริษัทที่มีลักษณะคล้ายกับ ChatGPT ก็เริ่มให้บริการต่อสาธารณะอย่างแพร่หลายแล้วนะครับ โดยความเคลื่อนไหวนี้สะท้อนเห็นว่าแชทบอทของไป่ตู้ได้รับการอนุมัติจากทางการจีนแล้ว แล้วก็มีการผ่อนปลนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยไป่ตู้นั้นได้มีการเปิดตัว Ernie Bot ตั้งแต่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งในระยะแรกจำกัดการเข้าถึงสำหรับพันธมิตรทางธุรกิจของบริษัท และผู้ที่เข้าร่วมต่อคิวในการทดลองใช้นะครับ ซึ่งก็มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งล้านสองแสนคน ก่อนที่ไป่ตู้จะระงับการเปิดเผยจำนวนผู้ใช้งานไป แต่ว่าล่าสุดครับ ซี เอ็น บี ซี ก็ระบุนะครับว่าสามารถเข้าถึง Ernie Bot ได้ โดยที่ไม่มีข้อจำกัดในการป้อนหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนจีนตั้งแต่ในช่วงวันพุธที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ตอนนี้กลายเป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ก็คงต้องรอติดตามว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันสำหรับ เอ ไอ นี้นะครับ